กูสิหนีมันเบิ่ง
นี่มีตัด
จะได้มีตาร์
กินยังล่ะซุน่ะ
บอกว่าจะไข่ไม่แม่เด้อนะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคน ได้ยินบ่ป้าใส่นะ
สบายดีป้าลุง
ขึ้นมาตวนขึ้นมาเฮ็ดอันนี้นี่
แม่ แม่น้องดำสิมาเน็บในบักโมซอยว่าซั่นเฮ้ยโตคือบ่มามื้ออื่นเช้า
หัวจะไข่มาให้เลย
จนเพลจนเที่ยงดูน่ะดำ
บอกกับจนเพน
มึงเบิ่งเอื้อยเสี่ยวมึงน่ะดำ
บอกกับจนเพนมาในในของมือให้ในเด้อ จนเพนยังบอก
อ่ะ
ก็มาเพนแต่ว่าเห็นอะไร
อ่ะ
สบายดีพี่น้อง
หน้าซองไห้เขาก็เน็บแล้วแหละจนเพลจังมาบอกแต่เช้าๆจะเป็นเหตุตายอยู่หยัง
เดี๋ยวหน่อยมันหากันนอนพันบ่มันเมื่อ
ตายเลย
เออ
มันลืม แม่บอก สั่งท่วมนะบอกดำนะถ้ามันตายกับตาย
โอ้แล้วมาเช่าแล้วมาส่งสิ่งนั้นได้ลื่น
ซ้ำมัน
ยังเสร็จกีตาร์นั่นนี่บักดำน่ะ
เอาอย่าง
ซัมปูซีโลด
<laughs> อ้าวคือของเอื้อยกับน้องกันเนาะซ้ำจังได๋
อ้าวเขาเป็นพี่น้อง อุ้ย
ปูซีนะคะแม่ค่ะแม่ค่ะแม่นั่นแนวเน่านะเน่า
บ่เขาเป็นพี่น้องกันบ่แม่นติ
โบ
เป็นพี่น้องกันติ
โอ้
คนละพ่อละแม่
อ้วน
อ่าคนละพ่อละแม่
อ้วนจะไปเห็ดกิน
บักพลังเถามาแต่ฉีดยามาแวะเล่นน้ำป่าผมมึงสิเมื่อแล้วนั่นน่ะ หึ เฮ้ยรับ โดนฉีดยาไปสองเข็มรับเซ้ยบักพลังเถา
เดี๋ยวได้กับบ่ตื่น
อืมหอมได้ได้กะบ่ตื่นปลุกได้ได้กะบ่ลุก นอนเละอลอนี่ บ่พลังเถา
เอามาเอามา
มึงดูผู้มีแต่ขี้ดินไปส่ง
เอา
ปัดหมูอีก
เอามาให้
ป้าตัวมึงไปปัดซะสินะแยะเบิดอีนาวมึง ในก้นมึงน่ะ
สบายดีลุงดูค่ะ
เขาพาเอาสารห้องเราบริษัทห้อง
นั่งนี่ดิ
โอ้
สบายดีลุงลูกหล่ะ
กินองุ่นกูแล้วจักยังมาหาสบายดี
เขามีแนวแต่ว่าจังสบาย
จุบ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 
สบายดีพี่น้อง
ชันแขวเด้
จุบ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 แค่น้ำยุหรือมีแต่ขา
รับเซ ย
เอาจุบจุบ
เบิ่งหยังเห็ดได้ละนะ
จุบจุบจุบมันบ่มีแค่จุบจุบจุบ
คันแขวเด้
อันเนี้ยนี่อยู่เฮือนน่ะ
มันหิวมันก็ให้
คันแข ว
เดี๋ยวคือว้าว
กัดบาดหนึ่ง อืมอืม
เนี่ยนั่นแหละอันบักอึ่งน่ะบ่ได้หายได้ห้องที่ซื้อ
อืม
มันเขียวดิ
มึน
บัดใหญ่มาแล้วจักไปสั่ง
<laughs> มึงระวัง
บัดใหญ่มากเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยบัดใหญ่เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
นี่นะนี่แต่ยังน้อยมันสีอีหยังบักหำหั่นน่ะบัดใหญ่มากจะกระเบิ่งที่ขู่มือ
อืม อืมมึงดูฮะรับนะ
เขาเอิ้นเด็กน้อยสลาด
อืม
เด็กน้อยหายเด็กน้อย
อึงสองเข็มยังบ่หายความอึงมันนะ
อันนี้นะบ่ทันนั่นเป็นหยังอันนี้น่ะ
เจดำลาบปลาสองโตสำนี่พี่น้องพอดีเราจะกินลาบปลาเนาะแล้วก็
โอ้ไปกินผู้เดียวบ่กูก็สิยอมแล้ว
อ้าวเราบ่ได้กินน้ำสิน้ำจากตอนเนาะก็กินลาบปลาผู้เดียว
โห เครื่องถั่วหนังหน้าปลาสองตูก็ได้
อืม
เอาแล้วว่าสิมากินลาบซีน้ำอยู่
อะไรเฮ้ยใส่กระตุกไปเอาคืนมาแล้วเฮ้ยร้อยหนึ่งเหลือร้อยห้าสิบ
ใส่
หอยน้ำพัวโตเฮ้ย
เอาว่ากินเบิดแล้วไปกินหยังสบายนี่
<laughs> กินยังหมด
เอาว่าซีลาบซีนะเบิด
พายปฏิทันกิน
เนี่ยนั่นบ่ซะ
เอามาวางสวยๆนี่
กินเขาแล้วเลยเนาะ
โอ้
พัวในได้พัวอาม่าก็บ่ได้กินพอตอนซะ
ของแน่พัวกาจนเพนอยากเสร็จหาสะทอน
บอกอาม่าบริยินพอตอนเห็นแล้วขายเบิด
อืม
อาม่าเขาก็เอาไปเบิด
อะเต
ของเพิ่นอยากได้เงินเพิ่นบ่อยากกิน
เออ
ฮะ
จากเพิ่นไปเอามาแต่บ้านได้ พี่อายเอามา
มันมาแล้ว
อันโทรหาเฮาน่ะกันสัญญาณมันเสียกมีพี่น้องเอ้ยผัวเพิ่นโทรหาเฮาน่ะก็ได้
เมื่อเมื่อสิ้นเมื่อยามเจ็บนะของเจ้านะน้ำตะเลี่ยงบ่
<coughs> บ่เอานำพี่อายนี่แหละ เราแบ่งมาเราเอามานะหาร้อยมาแบ่งคนละสองร้อยห้าสิบ
คำว่า
หมู่ถ่ากินข้าวนำติยาว
มาขับไปเพื่อนคนนี้มาขับตอนบางอย่างไป
ลาบปลาลาบซีนปะทะพี่น้องเอ้ย
อ่ามัน มาแล้วเขากัน
พอดีเขาที่พ้นเราเรียกแม่อยู่ในหันนัดมาขับตอนที่มารับมันไล่
ตัวแบ่งปันกันเข้ากัน มาหย่าเอาอีก
เราแซ่บนะกันพี่น้อง
เอามา
แกบอกเราอย่างไง
ผู้ลังคนก็ซื้อซีนบ่ได้กินซีนสิมานำกินซีนสองร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย
ว่าบอกแล้วของเราเรียกแม่ แล้วเอา แล้วไล่แล้วเอา
มันโพดมันโพ
เอามันอยู่เพื่อนเขาก็มาหย่าเอาดิ
ตอนที่ตอนบางอย่างหนึ่ง
โห มึงดูเฮ้ย ได้มาบัดขายซ้ำเฮ้ย
เอ้ยตายแล้วก็บ่ซีเลย
ซีนน่ะ <laughs> สมเด้
บ่ซีแล้วมาหักสวนน่ะ
อืม
ก็ทั้งบ่สวนบ่ซี
อืม
เอาใจเจ้า
โมเมนต์เล็กตัดตัดอันเล็กตัดตัดหนัง
เอาใจจ้าสิ โอเค
ได้ตันได้คือกัน
ได้แล้วมาบอกเขาเนาะ
มาแล้ว
อืม
ซ่อนซ่อนในหนัง
แซ่บบ่ล่ะปลาน่ะ หึ
ห้องบ่ได้
นี่ใส่เบิ่งค่ะ เอาบ่วงมาดูแม่สิซิม
เอามาให้แม่ได้รอต้นหน้าถ้วยนะ
อืมเอาไปให้ป้าสิดาด
ต้องวิ่งเขาเรื่องมา
จับดีๆเป็นไรเติมเนาะ
อืมต้องกินแบบนี้
ลาบแบบขัวพี่น้อง ปลาสองตัว
กินไปแล้วโอ้ยแม่งมาป้าใส่
ปลาตาบอด ถือมองพอไก่ทอง ลาบดิบนะตัวน่ะ
กูขีดอยู่
ฮะบีมีได้เอาบอลในตู้เย็น
ที่ขางัวที่โทรมาหากันแต่เช้าแต่เช้า
อืมอืมอืม
จักแต่เช้ายังบอกบักดามันก็นอนบ่ติงอีวี่บอกกูตั้งแต่ว่านนี่ใครจะได้สิแม่โทรหาเด้อ
บ่เฮ้ย ปัง สุดยอดพี่น้องจ้า บ่เฮ้ยเฮ้ย
คือบ่โทรแต่
บ่เฮ้ย อันนี้เจด้านสีดาดพี่น้อง บ่ตัวนี้บ่เฮ้ยสิ้นน่ะ
ยังสองตอน
อืมหลายเติมเลยเนาะ เนี่ย เพื่อนครัวบ่แห้งพี่น้องเอ้ย
ไปโดนนะไปโดน
ฮะหล่อซื้อทานหอบบ้านทานเบิดดังจักสิได้บ่ได้
ไปไปไป
เย็นยังกำหนึ่งยันมันอันนะ
ปาดลาบ
อืมให้กูกูสิโทรเลยได้บัดนี้
ลาบเลือดก็มี อืม ตาสะอ่อนโอ้ยอยากกินได้เด้
มันบ่ได้ค่า ตัวแต่ว่าตัวกัน
บัดแล้วมันไปฆ่าอยู่งอนเองเฮ้ยกัดละง่าละหงาง
เออบ่ยากเด้อ
ไม่จิกไม่หั่งบ่
จากกระเบื้อเองต่อก็หัน
ถ้ามันบ่ฆ่าอยู่งอนเองกินแล้วเฮ้ย <coughs> เอาใส่หน่อยแม่คันสิกินน่ะ ปิ้งกับตำน่ะ ปลาอืม จุกๆแน่นๆใส่แป้งนัวแล้วนะ
เนี่ยแหละ
สมพักนั่นได้
คือบ่มีของหอม
ดีเลย
หึ
พอดีเลย
ยังพอดี อายา
ตีเหยียบมันบ่บัวปานนี่เฮ้ย
อีบ่ กินซะเฮ้ย
เขียนเขาเอาตีนเหยียบฉันสมพักปักสอง
เต็มมีอยู่ในมันน่ะ
โอ้คือบ่มาหวานได้ซะเฮ้ย
อามาเด้อเฮ้ยเด้อเองสิหวาน
อืมอืมอีอันนี้เป็นอะไร อืม
กำลังมันๆทานได้สมจ้ะ
ลาบปลาของโปรด
กินกับอันแข็งแซ่บกินกับหลับปลา
แม่บักดำ หอบมาสิมาเน็บแตงโมซอยว่าซ่าน
เฮ้ยมากินสิ
โอ้ย โอ้ยเบิ่งหาหน้าคนสิมากินสีนน่ะพูดกินเบิดเป็นสันแล้วยังสิมากินสีน
แตงน้ำมากินอันนี้
อืม โหโหเปิดตู้เย็นกะ อ่ะ
ข้าวกู้ คุณเด้อผัวไปหนึ่งกู้เฮ้ยแตงมาเมื่อน่ะแตงกินนะเฮ้ย
พัด พัดกระหล่ำเองเฮ้ย
ปันปันนะว่าวจังเลย ฮะ กินแหละตัวเป็นว่าว่านั่นเมียน้องดำกินแต่พัด กินพัดแน่ๆมาแกงกบใส่อันน่ะ
<laughs> แกงกบใส่เฮ็ดบดตัวผมบอกกินกบสิเฮ้ย บ่ ตัวผมบอกกินบ่ สองเถื่อกินข้าวเลยท่านผู้ชมมันยังบ่ค่ำอยู่ สองเถื่อกินข้าวยังบ่ค่ำสุดนี่เจริญอาหารพี่น้อง
เขาไม่ได้โดดแล้วมันก็บอกเขามาแล้ว
ทั้งลาบปลาลาบเลือดลาบสุกอ่าขม ลาบขมต้มแซ่บพี่น้อง แล้วก็อันนี้ขัวลาบดิบ
ฮะ
ลาบปลา
ใครนะ
ส่วนผักเสียนปิ้งไก่หนึ่งตัวเลือสำนี
ปรับลง ปรับลงปรับปรับ มีหมุนอยู่เลย
สั่งเป็นนะเฮ้ย จักพี่น้องว่ามั้งจักพี่น้องภายเนาะ
สบายดี
ขึ้นไปเอาถ้วยมาแบ่งให้พ่อแม่ร้อย จักว่าจังใดเว้ย จะได้เขาก็ตีแขว
วง
เกี่ยวกับยังบ่วงนี่
ขึ้นมาแม่บักดำ
บาด
เน็บหูไว้นะ
บักแขกก็พอได้ฮะก็กินข้าววังซวยนี่เขาก็เลยบ่ทันได้อยาก
ซีนสั้นนะ
เดินมาแล้ว
บ่อยากดอกซีนอันนี้
ล่าสุดแม่น้องดำโผล่มาพี่น้องได้มันมีเวียกมีงานหยัง
เอาน้ำสิ
โผล่ทิลี่ทิลี่มาน้องดำมาส่งค่ะน้องดำ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกัน
เอ้ยมายังน่ะ
สบายดีพี่น้อง
กูรถนายแม่น้องดำดิ
น่าจะได้เลยบ่
นายแม่น้องดำสิมาย่ำได้ก็มาช่วยมาผ่านมาพ่อสมพักเสียนบาท
อืมเพิ่นนำสมบักเสียนนำกินสมบักเสียนมา
สมพักเสียนปักสอง
อีหล่าบ่กินบ่น่ะเข้ามานะแม่
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
เป็นอยู่แบบเขารู้ว่าคนเขาจะนิดเนาะ
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก
โอ้ยเขากะขั้นเอาหาแหละตรวจไผสิไปลุกอักเอานะบ่
ผู้ไปข่าวข้างพี่อ้ายพุ่นลูก
โอ้ยโคมซะหัวน้อง
นั่งไพ่นั่งมัน
แม่พี่น้องเอ้ยนำมากินซีนสันซีนเอามานะปัวขายเบิด
เพราะวันนั้นมันได้กินซีนสั้น
นมสื่อนมนั่นนะ
กินซีนสั้นยังยังบ่แล้ว
โอ้ยมันบ่แล้วเลยเนาะสิซานมันก็บ่แซ่บเนาะแม่บักดำ
มันบ่หลายคนมันกินบ่แซ่บ
นี่เขาฮัดได้
บ่ได้
ติดมาวันนี้เลยว่าอยากสุขผัก
นี่ได้ มาเด็ดบักโม่กับมาตอนกินข้าวครับนะแผนการ
มันก็ดีแต่ว่ามาในตอนแรก
เหลี่ยมสูง
บ่แม่นแต่ว่าออกคลิปมาบัวได้ยิน
อืม
มากินได้ดิ
ยังก่อน
มากินก็เลยมาที่
มาไม่กินน้ำแร่มา
เน็บเน็บใน
อย่าบายมันลูกอย่าบายมัน
มาตะลี่มาตะลี่
เน็บในเรียบร้อย
มันนี่ก็อดบ่ได้ก็ไปนั่งกินซะจะสิยับออกยับเขาเห็ดพี่ช่าง
บ่ล่ะปลาเฮาน่ะเพิ่นคือบ่มีไผกินหรอก
กินอะไรเฮาสิกินอยู่เอาไปขี้ซีมเบิ่งเลยคำหนึ่ง
ตายยัง
คือแซ่บๆกินกับสมผัก
เอามาใส่
โอ้
ตายที่ตัวนี่
โอ้ยมันบินมาเอง
กรอบขนาดเลย
ท้องกู
คือบ่ใส่มาซองมาน้องซองมันนั้น
เดี๋ยวนี้คือได้น้ำมันบ่
โอ้ใช่ว่าช้ามืดแล้วถือปลาท้องโต
โอ้ยจบสึกไปบ้านหูเจ้าบ่าว
มันก็ตายแหละ
บ่ตายไร
มันถอดออกมา
บ่ตายตัวมันบ่ตาย
ยามมันคือแล้วข้างดาวมันทึก มันถึงขึ้น
ใจเย็นซะด้วย
กินน้ำล้างก็ได้ว่าปลาบ่เบิดเนาะ
ปลาเขายังเต็มที่พะโลมาเขาบักลาย
มีคนลาบแดง แซ่บกินน้ำกันหลายคนเนาะ
ตัวมันบ่เบิดดอกหาละปลา
ตอนนั้นว่ากินดูแท้เขา
เวลาบอลเบิดบอก
เลือกเขาจะได้สอง
มันกินย่ำได้ก็แซ่บย่ำได้
บนสมอง
สีขาวสี่สอบางแล้วเกี่ยวขาวนี่เบิดเลย
เพิ่งทำแบบนี้ แต่มันยิ้มนะมันเฮ็ด
อืม
ปะตอดห้านาสีขาวสี่สอบบางแล้วเกี่ยวขาวท่านพอเดือนสามเบิดเลยได้เมื่อสีใหม่เลย เอาไพ่สู้หล่ออยู่นะ
ว่าคุณว้าวเขาเหรอ
เฮ้ย
ให้ลวดเด้อ
จะไปใกล้รวดไพ่เลยทุกขยันทุกใจ
เฮ้ยเดี๋ยวก็คงจับดอกมันสด
อีเทิงเลย
เยี่ยไปเยี่ยไปเบี้ยโม่นี่คือใหญ่ไว้
พี่น้องมาฟิกไม่ให้ป้าต่อในลูก
ตัวลงมันคือนิ่งนิ่งอยู่
เอาได้
เอาลงนะง่ายนะเอาลง
เดี๋ยวเอาไปลง
คืนเอาโลดลวดไฟอยู่สวนหมักโม่นั่นคะแนนอย่าเข้าไปใกล้สวนหมักโม่
อย่างนี้ได้
ลูกไอ้เปิ้นบ่น่ะ
หมออื่น
ลูกหมออันลูกหมอเคนบ่น่ะฮะ
อืม
มันบ่ตายหรอกเลย
เฮ้ยเคน
แค่กินแค่
ลูกโต มาเข้าอันลวดอันไส้แด
มาเอาด่วนบ่
นางไปกรุงเทพแล้วได้
อยู่น้ำพัน
อยู่น้ำไม่ใหญ่
พี่ติ๊บนั่นเด้ในตู้เย็นน่ะ
ไปกรุงเทพแม่นบ่สบายแล้วมันถึงมา
จะตามเมื่อบ่เคยกิน
แค่บ่ห้ามกินข้าวกินอยู่เพื่อนบ่ได้บ่
แม่น้องดำแม่น้องดำซีและขอเจ้านะ
บ่สองปีหน้า
ด่าแล้วไหนไส้แดก
ปลากุ้ง
ไส้แดกด่าแล้วไหนเดี๋ยวนั้นเราก็คายอีกสาย
เรื่องปล่อย
ไปแก่ ไปแก่เอามาโลดสาย
ปล่อยสามปีไปแล้ว
กล้วยก็กินเบิดเครือ
มากล้วยวีเดียว
กล้วยเครือ
เป็นสอง
คือเรา
กล้วยเครือหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แล้วเอานั่น
เอาเมื่อกิน
มาเด้อ
เดียว
เขาชอบหนึ่งก็ไปเกี่ยวช่องมือผู้ใดนั่นน่ะ
อะไร
เออตะกี้ให้ชอบหนึ่งร้อยไปขาย
ตะกี้ให้ซอสครึ่งโอ้ยบ่อยากว่า
ชอบครึ่งเอ้าหายมาตั้งแต่มือตั้งแต่มีดไปบ่มา เอาเมื่อนะแม่ว่ะ
ตกลงเลยให้ยังเดี๋ยวนี้กล้วยเชื่อ
ยังทันได้หายยัง
เอามาเลยหรอบ่
ยาเขาเจ้ายังวะ
เอาเจ้ามันก็บ่พอแล้วเราเนาะ
จากสิบโล
เอาหายฮะเอาเอาเอา
ได้แล้วโลสิบบาท
มาก่อนนอกแม่
เอ้ยเราขายโลสิบสาม
สองหก
กินแต่ปลาเลย
อย่าโฉนอกนะร้อยมันอยู่เลยให้มันอยู่
ยกทำมันทำไม่ได้
บ่บ่
จะกินมันบ่
อืออยู่ในเดียวนะจะปวดผมใช่ชู ป่า
ดีมัน ดีน้องคม
แม่ก็
จากสิบบาทนะเปลืองแล้วมันเพชรของห้ามถือมา
สายหากะหูเมื่อ หากะหาตั้งกล้อง
ใกล้แม่กล้อง
สบายดีปะลุงนะลูกหล่ะโดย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  โดยโดยโดย โดย
อ่า
หากะหูเมื่อ มันหากะเห็น
ตั้งโคกไว้นี่
เออกินดีบุเรียบ่
โอ้ยค่ะเอาตีนเหยียบเอา บัดหมูซื้อเพราะว่าโอ้ยสมบักเสียนก็ซื้อผัดว่าอือสิว่าได้ได้สะ
ร้อย
บัดหมูไปซื้อโอ้ยสมบักเสียนก็ซื้อบักห้อยก็ซื้อเพราะว่า
แบ่งไว้มันแล้ว
อ้าวอันนี้ก็ได้
นี่นะทึ่งหลักลาบหัว
มันกินมันไป
แท็กซี่ไปแบ่งค่ะมันเฮียค่ะมันนอนดูส้มค่ะมันแกอิ่มแล้วนะนะ
บ่ว่าอีอันมันไปกินมันบ่จักรสชาติมันบ่จักแซ่
ถ้าอูอะไรป้านาอยากได้เมียยังดูดส้ม
ตาตาบ่จักแซ่บนะ
มันหนาว มันหนาวน้องอย่าอมแนวนั้นมันสิทางคอ
ไปกินแล้วมันบ่แซ่บ
มาแม่กินแล้วลูก
น้ำกระตุกในทางลังอีเหม่ขนาดก็กินกว่า อีหยังอันแม่กับลูกนี่ก็มาแต่เทียงกันสนั่นพันพืช
มันอย่างนี้นะเอามากินเลยนะ
โอ้ย
บ้า
ลอยเอาลงแก๊สแน่น้องนาว
อยากแล้วเอามากิน
เว้ย
จะน
โอ้ย
เนี่ยกินมาพริก
มา
ว่า
กูไปเนี่ยงัวกูหาบอก นี่ลงมากระตาห่อเขากู กูห่อเขากูปิ้งปลาคอกับแจ่ว
ำเบิ่งมึง
กูขายแล้วนะปิ้งปลามันบ่อยเติมได้อิ่ม มันจับแจ่ว
แกง แกง
ฮะ
แกง
หมักแตงคอน้ำแทกนะลูก
เอ็ม
อิ่มแล้ว โอ้ย
นะ นะ เบา
สิไปเผามา
แพ็กอิ่มแล้วสิบอกไม่เผามา
กินเลยเลย
เมื่อกี้ก่อนนี้เลยนะ
อยากได้เท่าไรบตีหอยเงินสดเบิด
เดี๋ยวมันเป็นยังเดี๋ยว
คนไปกิน
ก็ดีแล้วบ่ได้กิน
เบิ่งนะ ไปเป็น
สองสามปีแล้วก็ไปกิน
ลงทางตลาดแล้วลูก
วันนี้สิยังบ่กินดิบเลย
แม่น้องดำนะนำมากินสีนพี่น้อง
เอามาสดๆเนาะ
เออกินทองคำ
วัวเป็นคนเอามาขายเมียนำมากินพี่น้องเอ้ย
แต่อย่าเกินไปยุพี่น้อง
กินทองคำเออ
สีนนะ
กินเลยนะ
ตัวอย่างนั้นนี่ไง
แล้วก็อิ่มเนาะ
เบิ่งเด้อเมียเจ้าเบิ่งเด้อ
บัดเขา
โคตรมันโคตร
บัดเขาสั่งบัดเขาสั่งให้มานิ่มได้มังโม่ผัดว่า
จะเที่ยง
ฮักกระโผมา
มันเที่ยงอย่างมาก
เดี๋ยวห้างแรกเลยเพื่อน
บอบออย่างบักดำพันกระบอก
บ่ฮักมันฮักกระบอกอยู่บ่ปะตอดถ้าแม่นผู้ตายก็ตายแล้วเนาะถ้าแม่นว่าถ้าแม่นว่าเขาซ่อมใจเงียบๆก็ให้แม่มึงมาได้เด้อก็แม่นตายบ่เห็นใจ
ค่อยสั่งแล้ว
ขอให้สั่งเฮ้ยอย่าทำมันมาเด็กนะ
มันมันโตนะมันงาม
ผักหากันนี่บางไร
เป็นผักบัวตัวน้องเต็งคือบุจะคือ
เน็บมืออันคนออกไปมือนั้น
อันนั้น
มาทอน
มันจะบ่ได้ขึ้นไว้นะเจ้าปุ่นปุ๊บมันขึ้นปุ๊บมันงามขึ้นปุ๊บมันอย่างงาม
ต้องคือไก่คือ
เพราะเขาจะเจ้าคุดอันคุมมันมันน้อยเดียวลงไปตัก
บ่คมอยู่บ่
ผมไม่ดีสำเร็จเบิ่ง
เออ
มาอยู่
โอ้ยลาบมือกูลืมมาบีออกออกให้มึงใส่ส่วนแต่ไม่บีสำเร็จ
ผมบ่ใช่
เออ บีสำเร็จอยู่ในตู้เย็นค่ะอยู่จับเลยหลับปาน
หาในประเทศนะลูก
แม่ไปจับไปในหางของน้ำมา
ไก่ไก่
แล้วมาเทศแม่ในหางของน้ำมันกูเสร็จกูสับนะ
อะไรตรงนั้นโอ้ยแล้วเนาะ
ไปเจ้าคือเงี่ยงมันเงี่ยงอยู่บ่
กินยังไม่แซ่บยำนั่นฝีมือเจดำขอบคุณคุณพี่คนสวยหลายๆเด้อ
ต้นงามเลยแหละเจ๊เอ้ย
เดี๋ยวนี้เขาเห็ดกินบ่อยากเข้มได้เดี๋ยวนี้เขาจะทำมาอยู่กินน้ำ
ค่ะ
ตะกี้เอ้ยธนักประเด
ป้าเค็ม ป้าเค็มเหรอ
มันอยากเอิ้นแล้วมันจะเอิ้นประดุม
มือนี่ประดม ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเจ๊เอ้ยจริงซื้อเนื้อให้กินมื้อนี้
ทั้งเนื้อทั้งไก่
ทั้งไก่
เขายังว่ามื้อหนึ่งละสองสามเถื่อยังว่าจัดหน้าจัดเต็มให้น้อง
ให้อิ่มอยู่คู่มือคู่มือคู่มุกขอบใจหลายๆ
ๆบ้านในขี่รถไฟฟ้าได้เขามาบ้าน
ที่เขามาตลอดก่อน